สวัสดีครับคุณไม้
ครับ
อยู่กันที่ข้ามขอบครับ <laughs> มาถึงแม่หัวเราะอะไรคะ วันนี้มีสองสาวมาให้กำลังใจครับ นะ อยู่กับผม Danny Tyewang ครับ คุณไม้เขาแกะกล่องมาให้ดูอีกแล้วครับ คุณไม้บอกว่าเป็นคัน O2 O2 แต่ไม่รู้ว่าพัดหรือเปล่านะฮะ
น่าจะนะ
น่าจะพลัด พลาสมา
ใช่ ใช่หรือไม่ใช่
เอ็กซ์ตรีมไหม ไม่ใช่ O2 โอ้โทมานะครับ
อ๋อไม่ใช่ถูกไหมนะครับผิด
โทมานะ
นึกว่าคนละอย่าง
พูดผิดเลย ขอโทษนะครับ เป็นคัน Tomana jig นะครับ Light Jig ไม่รู้ว่าฮาเวสมาด้วยไหม
อะไรนะไม่ยาวอะไรเดี๋ยวไม่มีครับไม่มี
มีแต่คัน Light Jig นะ
อ่าครับ
PE
13กับสองสี
13 2สีหรือว่า2 4
สองสี
2สี
สองถึงสี
อ๋อ 2-4 PE 2-4 แล้วก็ PE 1-3 นะฮะ
ไม่ต้อง
เหลือนิดเดียวครับ
มานิดเดียวอีกแล้ว 1 กล่อง 1 ลัง
วันนั้นน่ะไปสวนกับแม่แล้วก็ร้อนว่าแม่หนูขอซื้อ
เดี๋ ยว ยกปึ๊บขึ้นมา
นี่ก็สปินสปิน
มังคุดหน่อย ปกติก็ไม่ค่อยกินค่ะ
อันนี้ spin เหรอ
สปินครับ
นานๆกิน
จับวงไกด์ก็รู้นะ
เดียวกับพี่ตอง
สปินสปินครับสปิน
spin ไกด์มันจะใหญ่หน่อย
พอละ
เดี๋ยว
วันนั้น
เอาวางไว้ตรงนี้หน่อยนะครับ
ซื้อมาแล้ว
ได้
เดี๋ยวเราค่อยไปรีวิวกันตรงนู้น ตรงนี้ให้สาวๆเขานั่งเม้าท์มอยกันนะฮะ ขาตั้งกับไมค์ก็ไม่ได้เอามาเสียงอาจจะอู้อี้นิดนึงนะครับ ตัวนี้เป็นอะไรครับ ข้ามขอบ มากี่สีคุณไม้ ยังไม่รู้ใช่ไหมเดี๋ยวลองแกะดูกัน
ยังไม่รู้
มาเช็คของกันเลย
เดียวนิดเดียวครับ
ตัวนี้
อันนี้สปินอีกแล้วสปินสปิน
น่าจะเบสนะครับ ตัวนี้สปินมาด้วยครับ นี่ เรารีวิวไปแล้วนะ ตัวนี้ PE 13 ตัวนี้ PE 24 นี่ครับ
นี่สปิน
24 13 ครั้งที่แล้วไป จิกมาได้กุเลา
นี่สปิน
คุณไม้ได้ทั้งอินทรีทั้งกุเลา แล้วก็ทั้งสละ กินตลอดดูสิ คนนี้กินตลอด <laughs>
มีแข็งมีแข็ง
มีแค่นี้ ไปนู่นกันดีกว่า ซื้อคันแถมกล้วย นะ เดี๋ยวเก็บ
สี
อันนี้ก็เหยื่อที่คุณไม้จะเอา ลงขายนะครับ ช่วงนี้นะ สินค้าเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้เป็น เหยื่อของเบิร์กลีย์นะครับ เหยื่อของเบิร์กลีย์ นะ
นี่สีดำ
เอ้า เบ
เบส
สตัวนี้ เวท 24 ใช่ไหมคุณไม้
สองสีใช่แล้วสองสีครับ
24 สังเกตง่ายๆนะครับ ตรงนี้ครับคุณไม้เห็นไหม มันจะเป็นสีดำนะ แต่ถ้า 13 มันจะเป็นสีเงินนะฮะ สวยงาม เหนียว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 บอกเลย2-4นี่ คันแน่นแน่นไกด์เป็น spiral guide นะครับ ไกด์วนนะฮะเห็นไหมฮะ ไม่ใช่ไกด์เบี้ยวนะครับมันมาจากโรงงานแบบนี้นะครับตัวนี้เป็นคัน bait นะฮะ คัน bait นะครับ ไกด์ spiral นะครับมันจะวนลงไปนะครับตอนแรกก็ตั้งฉากนี้แหละครับเห็นไหมครับมันก็จะบิดบิดบิดตัวผมบิดคันตามนะครับ เรียงตัวได้สวยงามคือช่วยในเรื่องของการถ่ายเทสายออกจากตัวหน้ารอกนะครับตัวนี้ก็2-4คุณไหม
2-4มีสีแดง
ตัวนี้ก็ 2-4สีแดงนะครับเห็นไหมครับ รีซีท ไกด์วนเหมือนกันนะครับนี่นะครับ ไกด์วนเหมือนกันนะ มา2สีดำและแดงเวท2-4 2-4นี่ เหนียวนะ1-3ผมว่า action ก็กำลังลงสวยๆตัวนี้น่าจะ jig ได้แน่นขึ้นนะถ้าเล่นนะ
นี่คือครับ
weight จะสูงกว่านะฮะ นี่
ก็
ดำแดง ต่อมา
spinning 2-4
spinning weight 2-4ครับ โอ้สวยไกด์ทรงเคนะฮะ Tomana รุ่น Torzite นะครับ ไกด์ทั้งหมดตัวนี้ spinning จะมีอยู่1 2 3 6 7 8ตัวนะครับ8ตัว spin guide ก็จะตรงๆแบบนี้นะครับเป็นไกด์ทรงเคนะฮะ ดูด้ามจับครับเป็นโฟม EVA นะฮะ ตัวนี้ก็เป็นสีดำนะนี่ สวยๆเรียงกันอย่างนี้เลย มีแดงและดำ
2-2มันน่าจะเป็นเหมือนกันทั้งสาม
แดงและดำครับ ด้ามจับเหมือนกันเลยน้ำหนักถือว่าไม่มากดูปลายคันครับ โอ้ weight ดีนะ cast ได้ไหม น่าจะได้นะตัว spin นี่นะแต่ปลายมันจะอ่อนหน่อย ปลายอ่อนมันจะ cast ไม่ค่อยดีเน้นไปทาง jig ดีกว่านะสีดำก็สวยนะครับไกด์ก็8ตัวเท่ากันนะฮะ PE 2-4มีทั้ง bait แล้วก็ spin นะฮะ
สปิน13
อ๋อ
มีสปิน13
ตัวนี้ก็จะเป็น spin 13 spin 13นะครับ Torzite ตัวนี้ปีล่าสุดใช่ไหมคุณไม้
ใช่น่าจะใช่แล้ว
คุณไม้บอกว่าน่าจะใช่แล้วนะครับ นี่ครับ เขียนว่า Light Jig PE 13นะครับ ความยาวอยู่ที่ 1.9 เมตรนะครับ รับเวทอยู่ที่ 30-150 กรัมนะครับ Tomana Light Jig รุ่น Torzite นะฮะ ตัวนี้เขียนว่าอะไรนะ SP 631นะฮะ6ฟุต3 1ท่อน 13 ก็จะมีความอ่อนลงมา แต่ชอบนะ ยี่ห้อนี้เราเคยใช้แล้ว เรารู้สึก เหนียวดี โค้งลงสวย action สวยนะฮะ อ่ะ ผ่านไปตัวนี้ 13 แล้วต่อมาเป็น
หนึ่งสาม
spin ตัวนี้อะไรครับคุณไม้
หนึ่งสามครับ
13 spin ตัวนี้ 13 นะฮะ ทอไซส์13 เป็น spinning นะครับ ไกด์ก็มีทั้งหมด 8 ตัว ไกด์ทรงเคนะฮะ light jig ทอไซส์นะครับ6ฟุต3รับน้ำหนักเหยื่ออยู่ที่ 30ขีด150 กรัมนะครับ กับสาย PE 1-3 นะครับ อ่อนอ่อนอ่อนไหนคุณไม้ลองตีดิ เราไม่ต้องทำท่า jig ก็ได้นะ ปลายอ่อนปลายอ่อน light jig นี่คือยังไง โยนเหยื่อลงไป
ใช่แล้ว
ปล่อยเหยื่อลงไปแล้วก็ค่อยๆ jerk ขึ้นมาใช่ไหม
อันน่ะ slow jig light jig
เป็น slow jig slow แบบดึงเบาๆ
ไอ อันนี้ก็ light jig คือเป็นน้ำหนักเหยื่อไม่หนัก
น้ำหนักเหยื่อไม่หนัก แต่ตรงนี้เขาเขียนว่า
ครับ
30ขีด150 กรัมนะ
ครับอันนั้นก็ยังไม่ได้ครับ
ไม่หนักไม่หนัก
ถ้าหนักเลยมันนั่นน่ะ200 300 400 กรัมครับ
อ๋อสามารถไปเล่นอันดามันเลย
ใช่แล้วครับ
นะฮะ เราจะ jig รัวๆได้ไหมตัวเนี้ย แบบจึ๊ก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 แบบ
ได้มันได้
ได้อยู่
ได้อยู่ถ้าน้ำหนักไม่เกินใช่
อยู่ที่น้ำหนักเหยื่อใช่ น้ำหนักไม่เกินของคันนะครับ ไม่เกิน weight ของคันนะฮะ ตัวนี้ก็จะมี อ่ะ สรุปนะ จะมี base นะครับ base ขีด
สอง
2 2 4นะฮะ base 24 จะมีสีแดงและดำ แล้วก็จะเป็น spinning 2-4 แดงดำนะฮะ ต่อมาก็จะเป็น
เป็นหนึ่ง
spinning
หนึ่งสาม
1 13 นะฮะ spinning 13 นะ มาแค่นี้รุ่นที่แล้วจะหมดแล้วใช่ไหม
ใกล้จะหมดแล้วครับหมดแล้วนี่นะดูสองสีครับเป็น13ครับ
ใกล้จะหมดแล้ว ดู
ตัวนี้
13 13 เขาเรียกว่าอะไร Receive for Gift
อ่า อันนี้แต่ตอนนี้มันจะไม่เหมือนกัน
นี่นะ สีจะต่างกันนะครับ สีจะต่างกันนะ 13 ตัวนี้อะไร 24 ใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
24 24 นะครับ ดูไกลๆ 24 24 13 นะครับ ดูที่ วงไกด์วง receipt ตัวนี้นะครับ จะมีทั้ง base แล้วก็ spin นะครับ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้ คันก่อนหน้านี้ไปไหนละ เดี๋ยวผมขอดูหน่อย
อยู่ข้างในเลยครับ
อยู่ข้างในใช่ไหม
อยู่ข้างในหายากหน่อย
อยู่ข้างในใช่ไหม ถือคันให้ผมหน่อย อยู่ข้างในใช่ไหม หา
หาเองเถอะ
นี่ไงเจอแล้ว Tomana นี่อันนี้ Harvest ครับ Harvest 8-17 หมดแล้วนะครับ เมื่อเช้ามีลูกค้าถามมานะครับ
ถ้าไปรษณีย์สเปนนิ่งไม่มีครับ
spinning หมดนะครับ87นะครับ Harvest นะฮะ หมดแล้วบอกเลย เหลือแต่เฉพาะ bait นะครับ นี่แล้วก็มีตัว Black Pearl BPO หายากเลย หายากเลย มี Black Devil นี่ ตัวนี้แน่นอน ตัวนี้ก็ Black Pearl ผมขอเวลาจัดการคันแป๊บหนึ่งนะครับ
อิหยัง
อ่ะมาแล้วครับ เจอแล้วครับ คันเยอะมาก ตัวนี้ก็จะเป็นอะไรนะคุณไม้ คัน bait ตัวนี้
นี่
bait 1-3นะฮะ bait
ใช่แล้ว
อ่ะ
มีสีเขียวกับสีแดง
สีเขียวเขียวกับแดงแกะให้หมดเลย เดี๋ยวลูกค้ามาถามอีกว่ามีอะไรสีอะไร
เออสีแดง
อะไรยังไงบ้าง เพราะตอนนี้
สีแดงออกมาแล้วเดี๋ยว
ที่ร้าน สีแดงออกมาแล้ว
อันนี้สีแดงนี่สีแดงสีแดง
แต่จะบอกว่า
นี่สีแดง 13
ตัวกิฟ for กิฟ
มันกับมันสปินนิ่ง
ไม่เหมือนนะ
มันสปินนิ่งครับมันสปินนิ่งครับ
ขอชักปลายหน่อย
มันสปินนิ่ง
เหมือน spinning เลยเหรอ ผมว่าไม่เหมือนนะ
ได้แล้วมันสปินนิ่ง 13 ครับ
for กิฟ
มันสปินนิ่ง13ครับ
นี่
13มันจะมันกันทุกตัว
ตัวนี้เลยเหมือนกัน นี่ไม่เหมือนตรงไหน ตัวนี้ นี่แหวน
ผมเห็นมันก็เลยสีอยู่แล้ว
13คุณไม้เก็บไปแล้วนะ ตัวนี้13นะ ชอบคันไหนก็ทักเข้ามาได้นะ เพราะว่าตอนนี้สินค้าตกทะเลมาเร็วไปเร็ว เริ่มเข้าเขาเรียกว่าอะไรหน้า ไล่ล่าหน้าน้ำทะเลกันแล้วนะ ช่วงนี้ปลาเริ่มเข้าชายฝั่งนะฮะ เตรียมตัวเตรียมตัวกับคัน jig Tomana Light Jig Light Jig นะครับ รุ่น Torzite นะครับ bait spin เริ่มตั้งแต่ weight 1-3 ทั้ง bait แล้วก็ spin นะครับ ต่อมาก็จะเป็น PE 2-4 นะครับ มีทั้ง bait และ spin ตอนนี้มี2สีนะครับ สีแดง สีดำ แล้วก็ 1-3 bait จะเป็นสีเขียวนะฮะ นะ ถ้าชอบก็ สอบถามเข้ามาได้ การสั่งซื้อนะครับ ลูกค้าสอบถามมาหลายคน ดูใต้วิดีโอนะครับ จะมีลูกศรชี้ลงมุมขวาล่างนะฮะ การสั่งซื้อเบอร์โทรติดต่อ แล้วก็การสอบถามนะครับ สอบถามเข้ามาได้ บางคนไม่ทราบราคา ลองกดใต้วิดีโอดูนะครับ ผมจะชี้แจงราคารายละเอียดการสั่งซื้อไว้ให้นะฮะ เดี๋ยวอีกหนึ่งช่องทางก็คือการสั่งซื้อผ่านทาง Shopee นะฮะ พิมพ์เข้าไปครับ ข้ามขอบฟิชชิ่งนะครับ อ่ะไปละ อยู่กันที่ร้านข้ามขอบ นี่วันนี้รีวิวคัน Tomana Torzite เป็น light jig นะฮะ เวท 1-3 และ 2-4 เบสแล้วก็สปิน มีทั้งสีแดงดำและเขียวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับที่รับชมและติดตาม